ก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เอ่อพูดถึงเรื่องค่าพลัง <coughs> ค่าพลัง stack นะครับ ว่าใครเก่งกว่ากันนะครับผม ค่า stack นะครับ อันนี้คือของผมคิดคิดขึ้นมาเองนะครับ แต่หลายคนก็อาจจะคิดเหมือนผมนะครับ ว่าใครเก่งกว่าใครนะครับ ยกตัวตัวอย่างนะครับ อย่างโรนัลโดกับเมสซี่นะครับ ค่า stack ของผมโดยรวมนะครับคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ คือ เก้าสิบเก้า นะครับ ส่วน stack ย่อยลงมานะครับ ก็มีตามนี้เลยครับ speed ร้อยนะครับ นะครับผม ผมเอาค่าทั้งหมดมารวมกันครับ อย่างโรนัลโดครับ เอามารวมกันได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า stack นะครับผม ส่วนเมสซี่นะครับ ผมเอามารวมกันได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบห้า stack นะครับ ห่างกัน หก stack เลยนะ งั้นหมายความว่า สองคนนี้นะครับ คือเมสซี่เก่งกว่านะครับผม เพราะเมสซี่มี stack มากกว่าโรนัลโด ห้า stack ครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่นะครับว่าเก่งทางด้านไหนนะครับ ส่วนเมสซี่นะครับ speed ก็เร็ว ออกตัวต้นก็เร็วนะครับ ความถึกก็เลเอยก็อึดกว่านะครับ control บอลร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกกลางอากาศโรนัลโดเหนือกว่านะครับ ส่วนการเข้าปะทะนะครับโรนัลโดเหนือกว่านิดนึงครับสอง stack นะครับ ส่วนการจ่ายบอลนะครับเมสซี่เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ห่างจากโรนัลโดสอง stack นะครับ ส่วนการยิงคมนะครับผมเมสซี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โดยรวมแล้วเมสซี่เก่งกว่าโรนัลโดนะครับหก stack นะครับ เอ้ยหกหรือห้าวะหก stack นะครับ เมสซี่เจ็ดร้อยห้าสิบห้าครับโรนัลโดเจ็ดร้อยสี่สิบเก้านะครับผม คู่ต่อมานะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมานะครับผม เอ่อ ว่าใครเก่งกว่ากันนะครับ ผมเอา stack มารวมกันครับ คิดคิดง่าย ๆครับ คู่ที่สองครับคือเนย์มาร์กับซาร่านะครับผม stack โดยรวมนะครับผมคือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาดูกันครับว่าใครเก่งกว่ากันนะครับ เนย์มาร์ครับรวมได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบสาม stack นะครับผม ค่าพลังนะ เจ็ดร้อยสามสิบสาม นะ ส่วนซาร่านะครับผมได้ เจ็ดร้อย สามสิบสอง ครับผม งั้นก็แสดงว่าเนย์ม่าร์เก่งกว่าซาร่าหนึ่ง stack ครับผม นะ อันนี้คือ การคิดเอามารวมกันนะครับผม แต่มันก็ขึ้นอยู่นะครับว่าใครเก่งกว่านะครับ ส่วนเนย์ม่าร์เนี่ยส่งบอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การยิงเข้ากรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนซาร่าการส่งบอลแค่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การยิง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ซาร่ามีข้อดีกว่าเนย์ม่าร์อย่างเดียวครับ คือลูกกลางอากาศครับ ลูกกลางอากาศซาร่าสามารถโหม่งได้ถึง เก้าสิบ เอ้ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนเนย์ม่าร์ลูกกลางอากาศเล่นได้แค่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะ เพื่อนๆก็ลองเอามาเปรียบเทียบกันดูว่าเก่งด้านไหนครับผม นะครับผม ผมยกตัวอย่างมาแค่สี่คนนี้นะครับผม เมสซี่ครับ เก่งที่สุดในทีมครับ สำหรับทีมของผมนะ รองมาก็โรนัลโดครับผม รองต่อมาก็น่าจะเป็นเนย์ม่าร์ครับ ส่วนกองกลางนะครับ ผมยังไม่ได้หานะครับ แต่ผมกำลังเล็งโรดี้ของแมนซิตี้อยู่นะครับ ผมเอา stack สามคนนี้มารวมกันครับ มีใครเอ่ย มีฟาบินโญ แล้วก็คาเซมิโร่ครับ จะพูดยังไงดีวะ อ่ะ มันเอา เอามาอยู่ เอามาอยู่ใกล้ๆกันนะ นะครับผม สองคนนี้ใครเก่งกว่ากันนะครับ สองคนนี้นะครับผมวัดค่าออกมานะครับ คือคาเซมิโร่เก่งกว่าฟาบินโญ่หนึ่ง stack ครับผม ส่วนคาเซมิโร่ไปเทียบกับโรดี้ของแมนซิตี้นะครับ โรดี้เก่งกว่าคาเซมิโร่ครับผม สำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ส่วนกองเต้นี่ก็ผมยังไม่ได้วัดค่าครับผม เพราะว่าผมชอบนะผมกองเต้ผมก็เลยเอาลงมาเล่นเลยนะครับ ส่วนโรดี้ผมก็กำลังหาซื้ออยู่ครับผม แล้วก็เอามาอัพนะครับ ผมว่าน่าจะเก่งที่สุดในยุคนี้แหละครับโรดี้สำหรับกองกลางตัวรับนะครับ แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะสู้ไอ้กองเต้ได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับคือตัวอย่างการหานักเตะที่เก่งที่สุดนะครับ เอามาเปรียบเทียบกันครับผม แต่ละคนมันเก่งกันคนละด้านนะครับ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีสาระนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ